พวกเราอยู่ในหมวดหมู่ของคนจนนะ แต่ว่าหาเงินด้วยตัวเองอย่างเข้มแข็งนะ เราไม่ขอนะ ไม่ใช่แบบ จะไปทำร้ายใครจะไปตีหัวหมาด่าแม่เจ๊ก็แม่เอามันเลยไหมแม่เอามันเลยไหมแม่นะแม่ก็บอกจัดการแม่ก็นับเงินนะแม่นับเงินเรียบร้อยแล้ว อ่ะโอเคพอจัดการเลยลูก พอจะไปตีหัวใครทีเอามันไหมแม่แม่นับเงินก่อน แม่นับเงินได้อืมคนนี้อนุญาตพอพอเงินพอเงินพอ เนี่ย เองก็เป็นซะอย่างเงี้ยแม่เองน่ะมีแต่เงินรู้ไหม เขาไม่ได้ดูความสามารถแกเลยเขาไม่ได้ดูไหวพริบแกเลยว่าแกได้ไหมนะ <laughs> ใช่ใช่แม่หมดยังแม่ตอนนี้แม่บอก มีอยู่หนึ่งส่วนสี่อะลูก อะไรนะ อะไรนะลูก ค่าธรรมเนียม เบื้องบนเหรอ หกหมื่น ฮะ จ่ายอีเหลี่ยมอีกสาม เอ้า แล้วต้องประกันตัวคดีใหม่อีกเหรอ เนี่ยของเก่ายังไม่จ่ายเลยนะลูก อะไรนะ จะต้องเอาเงินไปประกันตัวคดีใหม่อีกแล้วเหรอ เฮ้ย โฉนดที่แม่ใบเก่ายังไม่ได้เอาออกมาเลยอ่ะ จะเอาใหม่อีกแล้วเหรอลูกจะเอาใหม่อีกแล้วเหรอ รอบก่อนนี่โฉนดแม่ยังอยู่ในนู่นเลยนะ โฉนดแม่ยังประกันอยู่นะยังไม่ได้เอาออกมาเลย ไม่เป็นไรแม่รอบนี้เงินสดก็ได้ อืมมันจะดีเลย <laughs>
เหนื่อยใจแทน
ด้วยความหวังดี อย่าไปต่อกรกับเขา เพราะว่าอันนี้พวกพวกนี้พิษสงเขาร้ายกาจนะไม่ใช่อานิสงส์นะพิษสงมันร้ายกาจมากข้าโดนไปสี่ยกนะถึงลงนะเองน่ะจะตายตั้งแต่ยกแรกแหละจะเตือนไว้นะเองยกแรกเองก็ตาย อีกุลาอีดำแจ๊อีกล้วยนะอีเหลี่ยมดาวอังคารเนี่ยนะ เจอไปสี่ยกนะเจอไปสี่รอบนะถึงได้เอาลงได้นะแต่เองนี่ตุยตั้งแต่รอบแรกแล้วไอ้หนู นะแล้วอย่ามาขู่นะไม่ต้องขู่หรอก ถึงแม้ว่า ข้าจะตายอ่ะเองก็ไม่รอดนะถึงแม้ว่าข้าจะโดนน็อกเองก็ไม่รอดคือกัน นะ พี่จะโดนน็อกหรือเปล่าพี่จะต้องเข้าฮ่องกงหรือเปล่าพี่จะโดนคดีหรือเปล่า ยังไงยังไงเองก็โดนของเองของใครของมันรู้จักไหมรู้ไหมของใครของมัน ต่อให้ข้าจะโดนข้าจะย่ำแย่แค่ไหน แต่ความจริงก็คือเองก็โดนคือกันนั่นแหละ กรรมไผ่กรรมมันนะ รู้ไหมรู้ไหม ถึงแม้ว่าข้าจะโดนมากโดนน้อยเองก็ไม่รอดนะ กรรมไผกรรมมัน กรรมของข้าข้าก็รับเองกรรมของเองเองก็ต้องรับเองเหมือนกัน ต่อให้ข้าจะโดนหรือข้าจะไม่โดน เองก็โดนอยู่ดีนั่นแหละ ทั้งขึ้นทั้งล่องนั่นแหละ นะ ไม่ต้องแบบทำกบเกลื่อนว่าเอออีดำมันโดนแน่อีเหลี่ยมมันโดนแน่ แต่ที่ไหนได้ ตัวเองก็โดนอ่ะ ตัวเองก็โดนแล้วมากบเกลื่อนมาพูดเป็นปลอบใจ เอฟ ซี ว่าอีดำมันต้องตายอีดำมันต้องโดน มึงก็โดนไปแล้วนะดำจะโดนไม่โดนมึงก็โดนแน่นอน อันนี้คือความจริง อันนี้คือเต็มคาราเบลอ่ะที่พี่จะบอกนะ ใช่ พี่พรทิพย์สวัสดีค่ะ ตัวเองอ่ะตุยตั้งแต่ยกแรกนะ อีเหลี่ยมในสู้ตั้งสี่ยกนะ กว่าจะลงได้นะ แล้วจะบอกให้นะ เหลี่ยมอ่ะ ไม่มีแม่รวยๆหรอก แต่ว่าค่าทนงทนายค่าคดีอะไรต่างๆ เหลี่ยมหาเงินเก็บขายของอะไรได้แล้วเหลี่ยมก็ค่อยๆจ่ายไปจ่ายไปแต่หมดแล้ว นะ ค่อยๆจ่ายไม่ใช่แบบผ่อนนะ เหลี่ยมจ่ายนะ เหลี่ยมก็หาเงินเก็บเงินขายผ้านี่แหละ คดีนี้มาอ่ะจ่ายไว้ คดีนี้มาจ่ายคดีนี้จ่ายคดีนี้จ่ายคดีนี้นะ อีเหลี่ยมก็หาเงินสู้นะ ไม่มีแม่ให้ขอนี่ แม่ฉันไม่ขายไม่มีที่ดินจะขายนะ แต่ว่าแม่ฉันก็เชียร์ให้ฉันขายของฉันก็หาเงินได้นะ เหมือนพี่โจไง พี่โจก็ค่อยๆขายของเอาหาได้ก็ไปจัดการ <laughs> พี่โจบอกผมต้องค่อยๆขายของเก็บเงินไปก่อน พี่เข็มพรสวัสดีค่ะ พวกเราอยู่ในหมวดหมู่ของคนจนนะ แต่ว่าหาเงินด้วยตัวเองอย่างเข้มแข็งนะ เราไม่ขอนะ ไม่ใช่แบบ จะไปทำร้ายใครจะไปตีหัวหมาด่าแม่เจ๊ก็แม่เอามันเลยไหมแม่ เอามันเลยไหมแม่นะ แม่ก็บอกจัดการ แม่ก็นับเงินนะ แม่นับเงินเรียบร้อยแล้ว อ่ะโอเค พอจัดการเลยลูก พอจะไปตีหัวใครที เอามันไหมแม่ แม่นับเงินก่อน แม่นับเงินได้ อืม คนนี้อนุญาต พอพอเงินพอเงินพอ เนี่ย เองก็เป็นซะอย่างเงี้ย แม่เองน่ะมีแต่เงินรู้ไหม เขาไม่ได้ดูความสามารถแกเลย เขาไม่ได้ดูไหวพริบแกเลยว่าแกได้ไหมนะ <laughs> ใช่ใช่แม่หมดยังแม่ ตอนนี้แม่บอก มีอยู่หนึ่งส่วนสี่อะลูก อะไรนะ อะไรนะลูก ค่าธรรมเนียมเบื้องบนเหรอ หกหมื่น ฮะ จ่ายอีเหลี่ยมอีกสาม เอ้า แล้วต้องประกันตัวคดีใหม่อีกเหรอ เนี่ยของเก่ายังไม่จ่ายเลยนะลูก อะไรนะ จะต้องเอาเงินไปประกันตัวคดีใหม่อีกแล้วเหรอ เฮ้ย โฉนดที่แม่ใบเก่ายังไม่ได้เอาออกมาเลยอ่ะ จะเอาใหม่อีกแล้วเหรอลูก จะเอาใหม่อีกแล้วเหรอ รอบก่อนนี่โฉนดแม่ยังอยู่ในนู่นเลยนะ โฉนดแม่ยังประกันอยู่นะ ยังไม่ได้เอาออกมาเลย ไม่เป็นไรแม่รอบนี้เงินสดก็ได้ อืม มันจะดีเลย ถ้ารอบนี้โดนซ้อนเข้าไปแล้วก็มันจะหนักไม่ใช่น้อยนะเออ ถ้ารอบนี้มันซ้อนเข้าไปมันซ้ำเข้าไปมันจะมันจะหนักไม่ใช่น้อยนะ เพราะว่าคู่ความเขาไม่ได้ประสงค์ที่จะ เรียกทรัพย์นะคู่ความเขาไม่ได้ประสงค์ที่จะเรียกสินไหมนะแต่เธอไม่หยุดอ่ะเธอไม่หยุดเธอไม่หยุดมันจะโดนไม่ใช่น้อยนะเพราะว่าคู่ความเขาไม่ได้ค้าความเขาไม่ได้ประสงค์เรียกทรัพย์เขาไม่ได้ประสงค์สินไหมเป็นหลัก นะ ถ้าโดนอีกรอบสองแล้วก็นะแบบมันจะหนักนะลูกนะ คู่ความเขาไม่ได้ประสงค์จะเรียกทรัพย์ไม่ได้ประสงค์สินไหมอ่ะให้เท่าไหร่ก็เอาอ่ะถ้าโดนเข้าไปอีกก๊อกสองแล้วก็นะ อาจจะแบบเบื้องบนอาจจะมองว่าอืมพอเขาไม่เรียกเงินนี่มึงก็ไม่เข็ดหลาบนะด่าได้ทุกวี่ทุกวันนะเอาแล้วเอาอีกนะมึงนะ ถ้าเบื้องบนเขาคิดแบบนี้แล้วนะลูกจะโดนไม่ใช่น้อยนะ ใช่ไหม พี่ธีรพลสวัสดีค่ะเนอะพี่เอกเนอะ พี่จะเอ๋อพี่จะโอสวัสดีค่ะยายหนอมสวัสดีค่ะคนลึกลับ นะถ้าเบื้องบนเขามองแบบนี้ จะโดนไม่ใช่น้อยนะ เพราะว่าท่านให้มากี่หมื่นพี่ลิโป้สวัสดีค่ะท่านให้มาเท่านี้นะเอาไปเหลี่ยม เอาไปเท่านี้นะเหลี่ยมนะเหลี่ยมไม่ได้เสียอะไรนี่อืมได้ค่ะ น้อมรับเจ้าค่ะให้เท่าไหร่ก็เหลี่ยมเอาเท่านี้นะโอเคไหม เจ้าค่ะ เท่าไหร่ก็ได้เจ้าค่ะเพราะว่าเหลี่ยมไม่ได้มาตามหาเงินเหลี่ยมมาตามหาเกียรติเหลี่ยมมาตามหาศักดิ์ศรีเจ้าค่ะ นะ พอไม่กี่วัน เอาอีกแหละ พอได้จ่ายน้อยใช่ไหมเอาอีกแหละ ทำไมเป็นคนอย่างนี้เนี่ย หรือว่าไอ้ที่ให้จ่ายรอบแรกมันน้อยไปเองก็เลยไม่ถอยใช่ไหม ใช่ไหม เออ พอเจ้าทุกข์เขาไม่สนใจที่จะเรียกสินไหมเรียกทรัพย์อะไรเองก็ไม่หยุดนะนะ โดนเข้าไปอีกก๊อกสองเนี่ย เองน่าจะจ่ายไม่ใช่น้อยอยู่นะ อันนี้ไม่ใช่คำเตือนนะแค่ประโยคบอกเล่า จะทำยังไงก็แล้วแต่ พี่รักษาสวัสดีค่ะ นะ จะสู้จะลุยก็แล้วแต่ไม่ใช่คำเตือนไม่ใช่ประโยคคำเตือนนะเป็นประโยคบอกเล่าเฉยๆ แล้วยิ่งไปสู้กับหมอลงหมอลำนะเห็นไหมมันฟาดเอามันฟาดเอาเองคิดดูนะขนาดมันลำจนซอดแจ้งมันยังลำได้เลยเองเอ้ยเองจะไปสู้อะไรเองเคยดูหมอลำไหมมันลำตั้งแต่สองทุ่มซอดแจ้งเนี่ยมันไม่มีสะดุดเลยมึงคิดดูมึงจะสู้ไหวไหมพี่นิสากรสวัสดีค่ะขนาดอีเหลี่ยมนี่โดนหมอลำลำให้ฟังจนแบบสองปีสามปีนะพี่นิรุบลน้องเนี่ย ถูกแบบ ถูกสั่งให้ฟังลำสองปีซ้อนน่ะไม่เว้นวันเลย กุลาเอ๋ยเอ็งจงฟังลำตอนนั้นนะพี่วิภาดานะ กุลาเอ๋ยเอ็งจงฟังลำข้าจะลำให้เอ็งฟังบางทีลุกขึ้นมาลำตีสามบางทีลุกขึ้นมาลำตีสองบางทีลำตั้งแต่สองทุ่มจนซอดแจ้งอ่ะโอ้โหกุลาฟังลำแบบ ฟังไม่มีโฆษณาเลยฟังลำแบบอืมเปิดเสียงเต็ม speed อะ <laughs> เหลือจะทนหมอลำนี่เวลามันลำนี่นะไม่ธรรมดาแล้วเวลามันสอยนะโหโคตรหยาบอ่ะเออ เดี๋ยวลำด้วยสอยด้วยนะแบบกุลาก็ไม่ชอบฟังลำซะเท่าไหร่คิดดูบางวันนี่ลำทั้งกลางวันลำทั้งกลางคืนลำซอดแจ้งอะพี่เอ้ยพี่ลิโป้กุลาฟังลำอยู่สองปีติดนะ แล้วเวลามันสอยนี่นะแม่แม่อีแม่ฟังสอยแม่แม่อีแม่ฟังสอย <laughs> แต่ละวันกว่าจะผ่านมาได้นะตอนนี้หมอลำมันย้ายเวทีไปนู่นแล้วเฮ้ยสบาย หมอลำมันย้ายเวทีไปตั้งทุ่งนาเฮ้ยค่อยดีขึ้นหน่อย <laughs> ค่อยโล่งหน่อยไม่ต้องฟังหมอลำแล้ว <laughs> สบายหูหน่อยเมื่อก่อนนี่ฟังหมอลำซะแบบพี่จิตติมาหนูฟังไม่หวาดไม่ไหวเบาหูพี่พรทิพย์ ลำโพงซ้ายก็หันมานี่ลำโพงขวาก็หันมานี่ทุกวันเลยเอออีแม่มาฟังสอยไม่ฟังแม่มาฟังสอย <laughs> เหลือจะทนจริงๆ <laughs> ไม่ฟังไม่ฟังก็เรียกมาฟังนะ เมื่อก่อนนี่พี่คนชายขอบ เมื่อก่อนนี่ไม่อยากฟังก็เรียกมาฟังเรียกมาฟังนะมาฟังหมอลำเดี๋ยวนี้อีดำมาฟังหมอลำ <laughs> กูไม่ฟังอะกูกลัว <laughs> เดี๋ยวนี้หมอลำมันย้ายเวทีไปทุ่งนาค่อยดีหน่อยค่อยเย็นหน่อยค่อยแบบเออสบายหูไปเลยสู่ไปลำนู่นไปลำทุ่งนานู่นจะได้โล่งๆ <laughs> แม่ยาน <laughs> หมอลำย้ายย้ายฮานแล้วหมอลำอ่ะแม่ <laughs> สอยมันขำเพราะฟังไม่รู้เรื่องแม่ยานเวลาหมอลำสอยมันจะหยาบหยาบนะแม่ หนูฟังไม่ได้อะแม่เวลาหมอลำสอยอะนะเมื่อก่อนนี่หนูต้องฟังหมอลำทุกวันเลยแบบไม่ฟังไม่ฟังมาฟังหมอลำดำเร็วมาฟังหมอลำกูไม่ฟังกูไม่ฟังกูกลัว <laughs> ต้องทนหมอบทนกลัวอยู่สองปีนะตอนนี้หมอลำมันย้ายเวทีไปทุ่งนาแบบเย้โล่งแล้วกูรอดแล้ว <laughs> พี่กรณ์สวัสดีค่ะ น้องต้องทนฟังหมอลำอยู่ตั้งนานสองปีนะพี่กรณ์นะใช่ไหมตอนนู้นน่ะตอนนี้หมอลำย้ายเวทีไปทุ่งนาแล้วแบบเฮ้ยสบายใจลำโพงซ้ายลำโพงขวานะไปซะได้ก็ดี ตอนนี้สบายหูแล้ว ฮะ ระวังมันจะวนกลับมาอีกรอบนะ มันกำลังหาตังค์สู้คดี วนมาก็วนมาอย่างนั้นแหละ หนูก็กลัวพี่พะเยา หนูไม่เอาหรอก หนูไม่สู้ ปากหมอลำอ่ะ เออ จะไปสู้ยังไงไหว แล้วแต่เลยนะ ไม่สู้ไม่สู้ หมอบก็ยอมหมอบ จะบูลลี่ จะด่า จะอะไรเชิญเชิญไม่เอาอ่ะ ไม่สู้หรอก สู้ไม่ไหว <laughs> พี่ลิโป้ นะ กลับมาด่าอีกรอบวนมาก็ไม่เอาอ่ะ ไม่เอา จะพูดอะไรก็พูดเลยนะ ไม่สู้ สู้ไม่ไหว ยอมแพ้ยกธงขาวเลยนะ ยกธงขาวไว้ก่อนเลยค่ะ ถ้าเรื่องด่าเรื่องหยาบนี่บอกเลยว่ากุลายอมแพ้นะ ไปเถอะ ไปเถอะ หยาบไม่สู้ นะ ตอนนี้ก็เป็นผู้ชมอ่ะนะ ชมหมอลำไป นะ อะไรวะ ฮะ พูดไม่ได้เหรอแม่ แม่ แม่ทักไลน์มาน่ะ พูดไม่ได้เหรอแม่ <laughs> แม่ยาน พูดแค่นี้ก็ไม่ได้เหรอแม่ โอ้ แม่บอกไม่มีตังค์นะลูก <laughs> แม่ยานทักไลน์มา แม่บอก ดำพอแล้วแม่ไม่มีตังค์ <laughs> พี่ณัฐการสวัสดีค่ะ <laughs> พี่นาดา <laughs>